ที่กำลังรู้สึกอึดอัดกับความรัก เช่นเขาถอยห่างไปนะคะเขาดูเบื่อหน่าย แล้วก็เขาดูไม่ใส่ใจเราเท่าที่ควรนะคะลองฟังคอนเทนต์นี้ของอาจารย์เปิ้ลเลยค่ะ อันดับแรกข้อที่หนึ่งค่ะ มีคนเขียนจดหมายมาถามค่ะ บอกว่าช่วย confirm ได้ไหมว่าคอร์สสิบเจ็ด วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านของอาจารย์เปิ้ลมีเคสตัวอย่างไหม คือถามแค่นี้อาจารย์เปิ้ลก็รู้แล้วค่ะว่าคุณไม่ได้มีความเชื่อใจในข้อมูลที่เรียนเลยนะคะ แถมยังไปสมัครแล้วหลายเจ้านะคะ อาจารย์เปิ้ลคิดว่าความรักอ่ะมันอยู่ที่ทัศนคตินะอันดับแรกเลย เช่นถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวคุณมีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะเลยนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณรู้สึกคู่ควร ความรู้สึกคู่ควรเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลัง self-esteem ค่ะ self-esteem คือความเคารพตัวเอง ความนับถือตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง ผู้หญิงทุกคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เขาจะรู้สึกว่าเขาคู่ควรกับทุกอย่าง เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่าไม่คู่ควร คุณจะผลักดันนะคะผลักไสความรักที่ใช่ออกไปถึงแม้คุณเจอคนที่ใช่ คุณก็ทำให้เรื่องที่ใช่นั้นเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหันกลับมาที่ศรัทธาตัวเองนะคะศรัทธาใน สิบเจ็ด วิธีนะคะจิตวิทยารักของอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะ และนั่นคือทัศนคติที่ดีกับความรัก ถ้าคุณมัวแต่คิดลบนะคะหรือว่าคิดถึงความรักในอดีตที่ไม่สมหวัง รวมถึงเพ่งโทษคนรักมากเกินไป ไม่ว่าคุณจะไปเรียนสำนักไหน ความรักคุณก็จะไม่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจตัวเองก่อนค่ะว่าคุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุดข้อที่หนึ่ง self-esteem ต้องมาเต็มค่ะ สอง คุณสร้างสถานการณ์โรแมนติกและสบายใจเขตปลอดภัยให้กับผู้ชายหรือเปล่า โอ้โห อันเนี้ยไฮไลท์เลยนะคะ ผู้ชายบางคนที่เขาต้องถอยจากผู้หญิงบางคนบางทีก็ไม่ได้มาจากสาเหตุที่เขาหมดรัก บางทีก็ไม่ใช่เพราะว่าเขามีคนอื่น ก่อนที่เขาจะมีคนอื่น ก่อนที่เขาจะเจ้าชู้ แปลว่าเขาไม่เอาเราแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาจะเอาเราเนี่ย มันก็ยังแบบเออรู้ว่าเจ้าชู้ใช่ไหม หรือว่ารู้ว่าเออเขาจะไปหรือไม่ไปเราจะต้องรู้ชัดเจนไหม อันนี้คือเขาไม่เอาเราแล้วอะจะว่าเขาไปมีคนอื่นก็ไม่ได้ คือเขาตัดสินใจที่จะไม่มีเราก่อน แล้วเขาถึงมีคนอื่นค่ะ แล้วเมื่อเขาเลือกเขาก็ไม่ได้เลือกเราอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวเราค่ะว่าเราเป็นคนที่ใจกว้างหรือเปล่า เราเป็นคนใจดีหรือเปล่า เราเป็นคนที่มีความหนักแน่นในความรักหรือเปล่า เราเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองหรือเปล่าว่าเราสามารถอยู่ได้ไม่ว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขา ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชัดเจน และผู้ชายหลายคนกลัวผู้หญิงที่ชัดเจนมาก กลัวว่าจะจากไป กลัวว่าจะเสียไป คราวนี้คุณรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันเป็นแค่ choice เขาจะเลือกฉันไหมหรือไม่เลือกฉันไม่ค่ะ คุณไม่ใช่ choice คนบางคนเดินจากคุณไปยังไม่ใช่ choice เลย แปลว่าคุณอนุญาตให้คนที่ไม่รักคุณเดินทางออกไป เพราะฉะนั้นจงเป็นผู้หญิงที่ยืนหยัดเข้าใจและเป็นคนที่มีความสุขสนุกแล้วก็มีอารมณ์ขันสร้างโรแมนติกให้กับตัวเอง และก็สร้างบรรยากาศความรักให้ดีได้ วันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่คนตลก คุณบอกว่าคุณไม่ใช่คนสนุก คุณเป็นคนซีเรียสปรับเถอะค่ะ ไม่มีใครอยากอยู่กับคนเครียดตลอดเวลา จงเป็นคนสนุกผ่านง่ายนะคะ ใจนักเลงนะคะ สบายๆแฟร์ๆผู้ชายจะรู้สึกเหมือนอยู่กับเพื่อนหนุ่มอะแต่ว่าเป็นเพื่อนหนุ่มสุดแซ่บนะคะ ทุกทีเขาชอบอ้างออกไปหาเพื่อนใช่ไหมต่อไปไม่อยากหาเพื่อนละ อยากอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ ข้อที่สองสร้างความโรแมนติกแบบแซ่บๆให้กับเขาค่ะ สุดท้ายข้อสามค่ะ คุณเป็นคนปล่อยตัวหรือเปล่า บางคนบอกว่าถ้ารักกันไม่ว่าฉันจะปล่อยตัวยังไงเธอยังต้องรักฉัน อย่าลืมนะคะ การที่เราไม่ปล่อยตัว การที่เราสวยขึ้นรวยขึ้นฉลาดขึ้นเรียนรู้เพิ่มเติมอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเรียนคอร์สเรียนต่างๆเพื่อทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นความรู้เหล่านี้ความสวยเหล่านี้ก้นเด้งเหล่านี้ไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้มันแสดงออกถึงอะไรรู้ไหม มันแสดงออกว่าคุณเป็นคนรักตัวเอง และความรักตัวเองตรงเนี้ยมันทำให้ผู้ชายที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยตื่นตัวนะคะเขารู้สึกว่าอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วมีพลังไม่ใช่คุณบอกว่าเธอคือครึ่งหนึ่งที่ขาดคุณจะไปชาร์จพลังจากเขาเหรอคุณจะต้องไม่ใช่สิ่งที่มันขาดแต่คุณจะคือสิ่งที่มันเต็มและเขารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้หายากเวลาที่ฉันท้อแท้เรื่องเพื่อนเรื่องงานเรื่องชีวิตปุ๊บอยู่ใกล้คนคนนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเหมือนถูกชาร์จพลังอ่ะคุณเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนคนนี้ผู้ชายจะกลัวเสียคุณไปความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นคือปัจจุบันเนี่ยที่คุณเป็นอยู่ถ้าเขาดูหมางเมินเป็นไปได้ไหมว่าตอนเนี้ยเขาไม่ได้ไม่ไม่อยากได้สิ่งเนี้ย แล้วคุณบอกว่าฉันจะยังเป็นสิ่งนี้ต่อไปแล้วบังคับให้เขาอยากได้เขาไม่อยากได้เขาอยากได้สิ่งใหม่ที่มันทำให้เขาเนี่ยสามารถ move on ไปข้างหน้าได้เขาอยากได้ใครสักคนที่จะนำพาเขาไปมีอนาคตที่แข็งแรงค่ะและคุณคือคนคนนั้นห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลอย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะใครอยากจะเป็นสาวแซ่บที่ครองใจหนุ่มๆได้ทักมานะคะแอปฟ้าสิบเจ็ดวิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านนะคะเป็นคอร์สทางจิตวิทยานะคะแล้วทำให้คุณนั้นเป็นคนที่แซ่บ strong จนผู้ชายไม่อยากจะเสียคุณไปเลยค่ะรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะอาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจทุกคนรักแท้มีจริงค่ะ